ทำไม
ใช่
ทำไมพี่ชื่อส้มอ่ะ
เอาก็พี่ชื่อส้มอ่ะ
ผมคิดว่าพี่ชื่อสตอ
อ้าว
พี่ชอบสัตว์อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พี่ชอบสัตว์เลี้ยงอะไร
พี่ชอบแมว
อ๋อแต่ผมชอบแรดนะ
อ้าว
พี่อ่ะน่าจะชื่อ พี่น่าจะชอบแรดนะ จริงๆนะ พี่ พี่มีหนอด้วย พี่สวาม พี่สวาม
ส้มพี่ชื่อส้ม
ทำไมนมพี่เล็กจังเลยอ่ะ
เอ้า
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คืองี้ทุกคน คือพี่อยากเพิ่งไปทำคลิปปลอมเสียงมา คือพี่ไปแกล้งหื่นพี่สมาร์ทมา แล้วตอนนี้ใช่ไหม พี่เห็นแฟนพี่ออกออน แต่พี่ออกอยู่ในเกมทุกคน คือแล้วพี่อยากไปเปลี่ยนชื่อมาเนี่ย ทุกคน พี่เปลี่ยนชื่อมา พี่เปลี่ยนชื่อว่าอ่านทำไม ก็แปลว่าเขาก็น่าจะจำพี่ไม่ได้ มั้งนะ เดี๋ยวพี่จะไปปลอมเสียงแล้วก็มาแกล้งแฟนพี่ออก ก็จะประมาณว่า เราจะจิกกัดเธอนะคะทุกคน <laughs> ทุกคน คือทุกคนใจเย็น <laughs> ทำไมเสียงพี่ชั่วร้ายจัง ก็แบบพี่อยากจะแบบ แกล้งจีบ แล้วก็แบบตอตอแล้วก็แบบด่าทางอ้อม ด่าแล้วทุกคน เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นไง เดี๋ยวพี่ขอไปปลอมเสียงก่อน
ก็เราก็ปลอมเสียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป แกล้งแฟนพี่ออกกัน ทุกคนที่ยังไม่รู้ชื่อพี่เขาชื่อชื่อแฟนพี่ออกเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้น้องคือใครเนี่ยทำไมมีพี่เป็นเพื่อน
อ๋อ ผม ผมมีเพื่อนพี่เป็นเฟซเฟซในเพื่อนเพื่อนในเฟซอะไรแบบนี้มันก็เลยขึ้นเพื่อนมั้ง
อ๋อ
พี่คือใครทำไมผมไม่รู้จักอ่ะ
พี่ชื่อส้ม
อ๋อพี่ชื่อส้มเหรองั้นผมเล่นด้วยได้ไหม
โอเคได้ค่ะได้มีใครจะเล่นด้วยอีกหรือเปล่า
เออผมไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปสองคนก็ได้
ได้ครับ
โอเคไปเลย
พี่พี่ไม่ค่อยเล่นเหรอทำไมเจอบอท
ใช่พี่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
อ๋อผมก็คิดว่าพี่เล่นเกมบ่อย
ไม่
แล้วทำไมพี่เล่นเกมอ่ะ
พี่โหลดมาเล่นกับแฟนพี่อะ
พี่แฟนแล้วเหรอ
ใช่ พี่น้องติดท็อปด้วย
ผมติดท็อปด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ผมเป็นสายเติมไงพี่แบบขโมยตังค์แม่มาเติม
ทำไมเป็นคนแบบนั้นนะ
ผมเป็นคนที่รักพี่ไง
เฮ้ย ทำไมน้องน่ารักอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเขินนะพี่นะ
แต่เสียดายอ่ะพี่มีแฟนแล้วอ่ะ
พี่มีแฟนแล้วพี่ไม่อยากมีเพิ่มเหรอ
อืมถ้ามีเพิ่มก็ดีสิ
มีเพิ่มก็ดีใช่ไหม ผมรู้นะ
ลงไหนเอ่ย
เออลงไหนก็ได้ครับ ลงในใจพี่ได้ไหมครับ
เอ้ยลงในใจเลยเหรอ
ใช่ ลงในใจพี่ พี่ส้มพี่พี่พี่ส้มไม่เล่นกับแฟนเหรอ
ไม่ค่ะไม่วันนี้อยากเล่นคนเดียวไง
โอ้ อยากเล่นคนเดียวผมเล่นเป็นเพื่อน
อุ๊ยโอเคครับน้องชอบทำตัวน่ารักอีกแล้ว
ก็ผมน่ารัก
เฮ้ย
พี่เสียดายพี่มีแฟนถ้าพี่ไม่มีแฟนผมจะจีบพี่
ไม่มีแฟนก็จีบได้แฟนพี่ไม่รู้หรอก
แต่พี่ไม่รู้หรอกเหรอทำไม
ใช่
ทำไมพี่ชื่อส้มอ่ะ
เอาก็พี่ชื่อส้มอ่ะ
ผมคิดว่าพี่ชื่อสตอ
อ้าว
ไม่
ทำไมอ่ะ
แบบ สตรอเบอรี่ไงที่มันแบบมันหวานนะมัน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 หวานดี
อ๋อ
ใช่ผมคิดว่าพี่ชื่อสตรอเบอรี่
ไม่รู้อ่ะแม่พี่ตั้งให้พี่ก็อย่างเงี้ย
โอ้ชื่อพี่น่ากินจังเลยแต่พี่น่าจะชื่อสตอนะมันมันหวานกว่า
ส้มก็หวานนะ
ส้มก็หวานใช่ไหมล่ะ
ใช่
งั้นมาให้ผมชิมหน่อยได้ไหม
อุ๊ยอยากชิมเหรอ
ใช่ครับอยากชิมพี่พี่ให้ผมชิมได้ไหม พี่น่ารักจังอ้าวพี่ทำไมเงียบอ่ะ
พี่กำลังมีคนอยู่แป๊บนึงนะมีคน
งั้นมายิงผมได้ไหม
อุ๊ยเดี๋ยวน้องเจ็บ
ผมอยากถูกพี่ยิง
อย่าอยู่ไกลพี่นะ
พี่ชอบสัตว์อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พี่ชอบสัตว์เลี้ยงอะไร
พี่ชอบแมว
อ๋อแต่ผมชอบแรดนะ
อ้าว
ผมว่าแรดมันเป็นสัตว์ที่น่ารักดีพี่ชอบไหมผมผมชอบนะ
ไม่อ่ะพี่ชอบแมวมากกว่าแมวน่ารัก
พี่พี่ลองเปลี่ยนมาชอบแรดดิ
อะไรนะ
พี่ลองเปลี่ยนมาชอบแรดดู
อ้าวทำไมอ่ะทำไมพี่เปลี่ยนมาชอบอ่ะ
เอาก็พี่ก็คือคืออยู่
เดี๋ยวนะ
เอาก็พี่น่ารักไง
ไม่เอาดีกว่า
ก็พี่น่ารักผมผมมองว่าแรดมันน่ารักไง
ไม่เอาดีกว่า
ทำไมอ่ะพี่พี่ไม่รักผมเหรอ
พี่ชอบแมว
แรดก็น่ารัก
น่ารักตรงไหน
น่ารักดีออก มันน่ารักดีนะพี่มันมีโนด้วย
นี่น้องเก่งจังเลย
พี่ไม่พี่ไม่ชอบเหรอมันมีโนด้วยนะ
ไม่อะมันไม่น่ารักอ่ะ
พี่พี่มามามาหาผมหน่อย
มีคนนะในนี้มีคน
ข้างหลังพี่ก็มีคน มันไม่ใช่คนนะพี่มันบอดอ่ะ
ทำไมอ่ะก็นี่ไงคน
มันบอดพี่
วันนี้พี่ชาร์คมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นก็คือ Payzone Payzone มีตลาดซื้อขาย ไอ ดี เกมบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลเติมเงินมือถือเติมเกมมือถือ ไอ ดี เกมออนไลน์ item code และสินค้าไอทีนะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาเลือกดูได้เลยนะคะวิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะกดสมัครสมาชิก แล้วก็สมัครสมาชิกผ่าน Facebook นะคะพี่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะกดแค่นี้นะคะก็จะเข้าสู่ระบบ Payzone ได้เลยนี่ค่ะพี่เข้ามาแล้วนะคะวิธีเติมเงินเข้าเว็บ Payzone นะคะก็คือกดไปที่เติมเงินวิธีเติมเงินนะคะหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่ง point ค่ะสามารถเติมผ่าน wallet เงินสด True Money เติมเงินผ่านธนาคารหรือพร้อมเพย์ได้เลยค่ะส่วนพี่ชาร์คเนี่ยเลือกเป็นเติมผ่าน wallet ค่ะวิธีการเติมผ่าน wallet ก็ง่ายๆนะคะให้น้องๆเนี่ยโอนเงินผ่านเบอร์ wallet ค่ะแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงค่ะเดี๋ยวพี่จะใส่เลขอ้างอิงนะคะ อันนี้นะคะเงินก็เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งร้อย point นะคะ แล้ว Payzone นะคะยังมีการสุ่มรางวัลต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มรางวัลให้ดูนะคะ เกมสุ่มรางวัลสุ่มเพชร FreeFire lucky skin ปืนบัตรเติมเกม lucky skin ปืนสินค้าไอทีสุ่มบัตร Garena Shell แล้วก็โยกสล็อตสุ่มบัตร TrueMoney นะคะ พี่จะเลือกเป็นโยกสล็อตสุ่มบัตร TrueMoney นะคะ สุ่มรางวัลครั้งละสิบ point นะคะอย่ามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะคะ เริ่มการสุ่มพี่จะอุ้ยตกใจหมดเลย <laughs> พี่จะเริ่มสุ่มเลยนะคะ อุ้ยทุกคน เฮ้ยพี่ได้ห้าร้อยทูเลยอะได้ง่ายมากๆเลย
พี่อ่ะน่าจะชื่อพี่น่าจะชอบแรดนะจริงๆนะพี่พี่มีนอด้วย
มีนออะไรอ่ะนอ
พี่นอ นอหนูนอหนูไม่ใช่อะไรหรอกพี่ชอบ พี่ชวม พี่ชวม
ส้มพี่ชื่อส้ม
เอาพี่ชื่อส้มเหรอ
ฮะ
แฟนพี่ชื่อออฟเหรอพี่
ใช่ รู้ได้ไงเนี่ย
เอาก็โหพี่ถ้าชื่อถ้าคนไม่รู้นี่ก็โง่เต็มทีแล้วพี่
อ๋อ
พี่พี่ระวังเลสโซนนะพี่เป็นที่ทำพี่ทำให้ผมตกหลุมรัก
มีตกหลุมรัก
ใช่เป็นบาปมหันต์เลยทำเด็กตกหลุมรักพี่ระวังเลสโซนนะผมเป็นห่วง
เลโซนเหรอน้องก็ระวังเลโซนนะ
ทำไมอ่ะพี่พี่เป็นห่วงผมเหรอ
ใช่เดี๋ยวน้องตายก่อนไง
แล้วแล้วแล้วพี่พี่พี่รักแฟนพี่ปะ
รักสิ
แล้วพี่ไม่รักผมเหรอ
หวีรักได้ไหมล่ะ
รักได้ครับผมไม่มีแฟน
หวีจริงเปล่า
จริง พี่พี่มาอยู่ตรงนี้หน่อยผมผมขอดู อะไรหน่อย
ดูอะไรเนี่ย
ทำไมนมพี่เล็กจังเลยอะ
เอ้า
นมพี่เล็กจังพี่เล็กเล็กเนี่ยอ๋อ
ในเกมมัน
งั้นแสดงว่าตัวจริงผมดูได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ผมดูในตัวจริงได้ใช่ไหม
หวี อยากดูเหรอ
อยากดูครับ แล้วแล้วพี่แล้วพี่แบบพี่มาชอบผมพี่ไม่กลัวแฟนพี่
หวี อยากดู
หึงเหรอ
เขาไม่รู้หรอก
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเขาไม่รู้อ่ะ
ก็เขาอยู่ในเกมเขาก็เล่นของเขาพี่ก็มาเล่นกับน้องไง
โอ้พี่ก็มาเล่นกับผม งั้นผมผมขอเล่นอย่างอื่นกับพี่ได้ปะ
ใช่ อะไรอ่ะ
แบบเล่นจ้ำจี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะจำที่
จ้ำจี้มะเขือเปราะแปะอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ชอบพี่ชอบเล่นไหม
ก็ชอบนะ
พี่พี่พี่เคยเล่นกับแฟนเหรอ
ไม่นะไม่พี่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน
แล้วทำไม อ๋อ แล้วแล้วพี่ไม่ได้ไปแย่งพี่ไม่ได้ไปแย่งแฟนพี่กับคนอื่นปะ
ก็ไม่นะ
อ๋อพี่รู้จักพี่ชาร์กไหม
พี่ชาร์คชาร์คไหนอ่ะ
พี่ช้างไงคนที่คนที่เป็นแฟนเก่า ของพี่ออกอะ
อ๋อ ก็เห็นพี่ออฟบอกว่าเป็นพี่น้องกันก็ไม่เคยบอกนะว่าเป็นแฟนเก่า
เป็นแฟนเก่ากันเขาคบกันแล้วเขาก็เลิกกันแล้วเขาก็เป็นแค่พี่น้อง
อืม
พี่ไม่รู้นะพี่พี่โง่เลยอะพี่โง่จังเลยอะพี่ไม่รู้ได้ไง
พี่ก็ไม่ค่อยอะไรกับพี่ออฟเท่าไหร่ไม่ค่อยถามถึงเรื่องเก่าๆเขาเท่าไหร่ตอนนี้ว่าพี่ไม่ค่อยชอบเรื่องเก่าๆเขาเท่าไหร่
ทำไมอะพี่พี่ไม่ชอบพี่ชาร์คเหรอ
ก็ไม่เชิงว่าไม่ชอบนะแค่แบบหมั่นไส้อะ
ทำไมพี่หมั่นไส้พี่เขาทำไมอะพี่เขาไปทำอะไรให้อะ
ไม่รู้สิเขาชอบมาอะไรกับแฟนพี่อะ
ถ้าสมมติว่าพี่โดนพี่ออกทิ้งพี่จะ
ก็ ไม่รู้สิก็คงไม่เสียใจหรอกมั้ง
พี่พี่พี่คิดว่าพี่ออกเขาจะทิ้งพี่ไหม
พี่คิดว่าเขาน่าจะไม่ทิ้งนะ
โอ้ทำไมพี่โง่จัง
อ้าวอะไรอ่ะ
ถ้าพี่ถูกทิ้งพี่มาหาผมก็ได้นะผมก็รักพี่นะผมก็รักพี่นะพี่ถ้าพี่เลิกกับเขาพี่มาหาผมก็ได้นะ
โอ้ย รักจริงหรือเปล่า
จริงครับ ผมผมรู้จักพี่ออกมานานแล้ว พี่ออกเป็นคนเหินดี
หื่นพี่เอาก่อนนะหื่น
ใช่พี่ออกเหิน พี่ชอบกินขนมอะไรอ่ะ
พี่ชอบกินเค้กนะ
อ๋อผมชอบกินกะหรี่
เค้กช็อกโกแลต อะไรนะ
ผมชอบกินกะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
เออผมชอบมากๆเลยพี่ชอบไหม
พี่ก็กินนะแต่ว่าพี่ไม่ชอบเท่าไหร่
อ่ะพี่ไม่ชอบเหรอพี่ไม่ชอบเป็นกะ <laughs> พี่ไม่ชอบกินกะหรี่เหรอ
ใช่ พี่ก็กินได้แต่พี่ไม่ชอบอะ
แล้วพี่ชอบกินแกงอะไรอ่ะ
อืมพี่ชอบกินแกงจืดนะ
ผมชอบกินแกงกะหรี่อะพี่
อร่อยเหรอพี่ไม่เคยกินนะ
อร่อยอร่อยพี่ต้องลองกินพี่จะได้รู้ว่ามันอร่อย
อ๋อ
อ้าวแต่พี่ก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แต่พี่ก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เป็น เป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนน่ารัก
อ๋อ อุ๊ยอย่าชมเยอะดิ
พี่คิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออ เปล่าก็เห็นน้องพูดถึงแกงกะหรี่แล้วน้องเขาบอกว่าเป็น
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าพี่เป็นคนน่ารักไม่ได้หมายถึงว่าพี่เป็นกะหรี่
อ๋อ
เออใครจะกล้าด่าคนน่ารักแบบพี่ได้
โอ้ย
จริงไหม
น้องน่ารักจัง น่ารักแบบนี้ทำไมไม่มีแฟนเนี่ย
ผมผมไม่มีแฟนพี่มาเป็นแฟนให้ผมหน่อย
มีเสียดายอ่ะพี่มีแฟนแล้วอ่ะ
เราเป็นกิ๊กกันก็ได้
เป็นกิ๊กเลยเหรอ
ใช่เราเป็นกิ๊กกันไงพี่มาเป็นกิ๊กกับผมไหม
ก็ได้นะเพราะว่าแฟนพี่ก็ไม่รู้อยู่แล้วนะ
ทำไมพี่จะมาเป็นกิ๊กกับผมเหรอผมดีใจจังคนน่ารักแบบพี่จะมาเป็นกิ๊กอะผมชอบกินแกงกะหรี่มากเลยแต่พี่ชอบกินแกงจืดอะเราจะเข้ากันได้เหรอ
เข้ากันได้
อ๋อ ผมชอบกินแกงกะหรี่นะพี่พี่เดี๋ยววันหลังพี่ทำให้ผมกินได้ปะพี่ทำแกงกะ
คน เป็นตีคน
เหลือเหลือคนเดียวนี่พี่
ใช่
มันอยู่ไหนอะ
ชิด เอ ดับเบิลอ่ะ
โอ้โหพี่มันลอยผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้เนี้ย พี่พี่ต้องดูแลผมให้ได้นะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย
อ๋อ
แต่ผมชอบ
พี่ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันพี่ให้แฟนพี่แบก
อืมพี่เลิกกับเขามาคบกับผมได้ปะ
อืมพี่ไม่อยากเลิกกับเขาเลย
ทำไมอะ พี่ไม่รักผมเหรอ
อืมพี่มีแฟนแล้วอ่ะ
ผมเสีย
เสียดายจัง
น่าเสียใจอ่ะพี่ผม
เฮ้ย
เอ้ยพี่โอ้ยพี่ผมกดปุ่มผิด
เฮ้ยแล้วพี่จะยิงมันได้ไหมเนี่ย
พี่สู้ๆผมเชื่อว่าพี่จะได้
พี่ก็เล่น พี่ก็เล่นไม่เก่งด้วย
พี่สู้ๆพี่สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้ พี่ซวนสู้ๆพี่ซวน
เพราะว่าส่วนใหญ่พี่ แตกอะ
พี่ซวนสู้ๆพี่ส้มเก่งจังเลย
ไม่พี่ยิงมั่ว
พี่ส้มเก่งที่สุดเลยทำไมพี่ส้มเก่งจัง
พี่ยิงมั่ว
ผมผมไปก่อนนะพี่อุ้ยพี่ออกออกออนอยู่ด้วยไอยพี่พี่เพิ่มปุ่มมาหน่อยผมชวนพี่ออกออกพี่พี่ชวนแฟนพี่มาได้ไหม
แฟนพี่เหรอ
ใช่
อืมเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ โอเคนี่ไง
ค่ะ ครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลพี่ออกผมผมไปก่อนนะพี่ออก bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักนะจุ๊บจุ๊บ ก็ ถ้าใครอยากให้พี่ไปปั่นคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย